ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ยังทำสิ่งที่ไม่ค่อยจะถูกกับฝนนะคะทุกคนไปดูกันว่ามาดามทำอะไร นี่ไง เมื่อวานแวะห้างนะคะ ก็เลยนี่จ้ะทุกคนได้ปลาสวายมาหนึ่งตัว จะเอามาแกงแต่นึกๆแล้วอยากกินปลาสวายแดดเดียวรมควันค่ะ นี่เพิ่งตากได้ครึ่งแดดนะคะ เดี๋ยวมาพลิกกลับก่อน จะต้องทำรมควันนิดหน่อยนะคะ จะหอมอร่อยแล้วก็ทอดก็อร่อย เอานึ่งให้เนื้อเปื่อยๆก็อร่อยจ้าทุกคน ชึบ นี่ขออีกสักครึ่งแดดนะจ๊ะสำหรับด้านนี้